ดีนะครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านผู้ชมนี่แหละเขาเรียกว่าวัดแตกครับ <laughs> แตกจริงๆ คนเยอะมาก ในชีวิตผมที่เกิดมาอายุ ห้าสิบ กว่าปีเนี่ย ก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ คนเยอะมากทั้ง รถที่มาต่อคิวทั้งคนที่ต่อแถวนะครับ ยาวเหยียดที่ผมแบบไม่เคยเห็นมาก่อน นี่เป็นลานจอดรถพื้นที่สิบไร่นะครับ หลังวัดเต็มแล้วนะครับ เต็มหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ นี่ เต็มหมดเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้หน้าวัดก็ยาวออกไปจนสุดนู้นเลยครับ สุดถนน สุดถนนนะครับ คนต่อคิวนี่ก็ยาวตั้งแต่หน้าวัดไปจนสุดเมมนะครับ นี่ อันนี้คือการเข้ามารับลงทะเบียนเพื่อขอรับกำหนดการเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ อันนี้ยังไม่เป็นการมาต่อคิวเข้ากราบนะครับ เป็นการมาต่อคิวเพื่อลงทะเบียนที่จะเข้ากราบหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ นี่แถวตรงนี้ยาวไปจนนู้นนะครับ นี่ด้านหน้า นี่ด้านหน้า ด้านหน้านี่ครับ คนต่อยาวเหยียดเลย คนต่อยาวเหยียดมาก
ตอนแรกให้เป็นให้ไปนอนในรถบ่ไปย่านย่านคิ้วเฮีย
คนที่เป็น <laughs> นี่ นี่เต็มหมดนะครับ ถนนก็ยาวออกไปจนสุดถนนใหญ่เลยนะครับ สุดยอดเลย เอาให้บรรยากาศเล่าเรื่องนะครับ ผมเองก็ไม่อ่าอยากจะเล่าอะไรมาก ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ เอาให้เห็นกับตากันนี่แหละ เพราะว่าเราพูดไปบางทีอาจจะแบบว่า อาจจะพูดไม่ถูกเนาะ มันพูดไม่ถูกจริงๆครับ รถเยอะมาก เยอะจริงๆ ครับ นี่ทางนี้ก็เต็มหมดเลยนะครับ นี่ที่จอดรถ อ้าว ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้น ครับ นี่ครับ ดูเยอะมากเลยนะ ดู นะครับคนเยอะมากเยอะเยอะ อันนี้บริเวณหน้าวัดนะครับทั้งหมด มาดูรถทีนี้มาดูรถนี่คนเต็มเลย นี่มาดูรถ เนี่ยรถก็เต็มหมดเลยนะครับเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนี่รถ คนเต็มเลยนะครับ เยอะมากครับให้ดูรถนะ อันนี้คือรถที่จะเข้ามาวัดป่าอรุณธรรมนะครับ ทั้งคนทั้งรถนะครับ ประมาณการไม่ถูกเนี่ย
สวัสดีค่ะก๊อกก๊อกนิวันะคะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ ไม่รู้จะนั่นยังไงให้ดูนะครับให้ดูด้วยสายตาของทุกท่านนี่แหละ เยอะมาก นี่นะครับสองข้างทาง ยาวเหยียดเลยนะครับผมจะพาดูรถ รถเยอะมากเลย คนก็ยาวรถก็ยาว แถวรถก็ยาวคนก็ยาวครับ นี่ผมจะพาเดินไปดูนู้นนะครับสุดเลย อือหือ นะมีคนโทรมา นี่นะครับ
มันมันคน มันเดี๋ยวนี้ มันคนอยู่ในนี่มันมันแกล้งกันบ่ถืออยู่เดียวนี่
ดู
เออ
ครับ
จังสิเอาจังไหนดีบัดนี้แต่เจ้า
<laughs>
ไปแต่ไทบ้านคักๆนี่ยังบ่รู้
ครับ
นั่นแหละเห็นบ่นี่
เรื่องเลยนี่ จักเฮ็ดแนวใด
คือกัน
แต่ว่าฟัง
ต่อต่อนี่เขาเขาไม่ให้เลยนะครับเขาให้แต่คน
คนยางไปยางมา บอกมันคือยัง
ครับ ขนาดผมก็มาต่อตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ได้
โอ้ต้องยึดเข้าคิวแต่ละคนเอาเหรอ
ครับ เข้าคิวนั่นแต่ว่าแถวยาวมากเลยครับ
ว้ายทำนั่นรู้อย่างนี้จะเข้าตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs>
เขาให้ยังไงครับพี่รอบนี้
คือให้คนไปต่ออย่างเดียว
เอารถไม่ต้อง
คนไปต่อรถ
ครับรถไม่ต้อง
ตามคน
ยืมตามคนนี่
ไป
บ่มีสิทธิ์แล้ว
เหมือนเคยเห็นกันนะครั้ง
รถจอดอยู่นี่ยังเหยียบ
เคยใช่ค่ะ
ครับใช่เคยเห็นมาเยอะ
แต่นี่คือ รถก็จอดเหมือน
ครับคือคราวนี้เขาจะให้คนไปยืนต่ออย่างเดียวครับ นี่จะถ่ายบรรยากาศรถนะครับทั้งรถทั้งคนนะครับคราวนี้
นี่นี่ขนาดรถไถบ้านนะนี่
ครับอืม นี่ครับ โอ้ยาวมากเลยนะครับ
พูดพูด
ครับ
ติดถนนพุ่นเนาะ
เนี่ย ติดถนน
เดินวัดทั้งวัดที่เก็บรถได้ไง
ครับ เดินวัดเดินวัดยังพ่อเหลืออยู่ดีครับเหลือครึ่งหนึงพอละผมไปเบิ่งมา
เดือนก็เขาก็ได้หมุนเบิ่งรถ
ครับ
ค่ะเมื่อวาน
เนี่ย
อืม
คุณโทรหนูดี
ครับสวัสดีครับ
โทรศัพท์มันไม่รับว่าจะมาอย่างไง
โอ้ครับ
ก็เห็นเป็นวันพระก็
ไอ้คุณพงษ์เนี่ยเหมือนคุณป้ามารถโดยสารอย่างเงี้ยเขาจะลงทะเบียนมัน
ต่อแถวยาวเลยตอนนี้นะน้องแตงโมไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่านอนที่โฮมสเตย์
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็เลยต่อแถวยาวนี่คือเป็นรายบุคคลแล้วเนาะ
เป็นรายบุคคลแล้วรถนี่ไม่เกี่ยวแล้วให้ยายเข้าไปนั่งต่อถึงเมนนู่นเลยเด้อไปส่งถึงท้ายเมนเลย นี่ครับ
บ่ย่างมาเบิ่งเหตุการณ์ที่ดอก มันแน่นแล้ว
เต็มอาญะครับ
เต็มอายะ
ครับ
เป็นบัก ผู้บ้ามือกันที่จัก
อันนี้อันนี้ต่อไม่ถือเป็นการต่อคิวนะครับนี่
สองขึ้น บ่บ่เป็นคิวได้นี่
โบเมนคิวที่จะเข่ากราบเลยเขาเอาคนไปยืนเรียงครับ
เขาเอาคนเนี่ยบัดนี้ ยืนเลี้ยงคน
คนนี่รถนี่ไม่เกี่ยวแล้วครับ
ไปเกี่ยวแล้ว
รถนี่คือแล้วแต่คุณจะไปหาจอดที่ไหน
อืม มันสิซ้ำ
<laughs> ถ้าไม่ไปจอดหลังวัดก็จอดที่ไหนก็ได้
ไปเซาบ้านนอนคือคนจะบอกโอ้
อืม แมน
น้องลำบากเด้อ
ถ้าเกิด มาแบบว่าให้ให้ลงทะเบียนแล้วก็ไป นอนที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็เคลียร์รถออกได้เคลียร์คนออกได้
โอ้โห
อันนี้ทั้งรถทั้งคนเคลียร์ไม่ได้เลย นู่นยาวไปนู่นนะครับท่านผู้ชม
ตายลงมา
นี่ผมเดินมาตั้งแต่
แม่
ท่าวัดท้ายวัดนู่นครับ
มึง
อ่ะให้ภาพเล่าเรื่องเนาะครับ วัดป่าอรุณธรรมนะครับบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ